สนับสนุนโดย บาทแข็ง บาทอ่อน ดอลลาร์ล่วงหน้าจัดการได้
ค่ะในขณะที่ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าทุกตลาดทั่วโลกกำลังรออะไรอยู่นะคะจริงๆแล้วก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองฝั่งยุโรปก็ไม่ดีสหรัฐก็ไม่ดีทีนี้จีนล่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนนะคะว่าหลายๆคนจับตามองเหมือนกันนะคะว่าบทบาทของจีนหลังจากนี้ไปนะคะว่าจะสามารถที่จะเป็น พญามังกรนะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะภาวะเศรษฐกิจโลกได้หรือเปล่าในขณะที่ท่ามกลางตัวเลขต่างๆนานาของเขานะคะสำหรับการผลิตและก็การบริโภคภายในนะคะที่ก็มีการได้เห็นนะคะทิศทางชะลอตัวลงไปเหมือนกันนะคะเราไปจับตามองกันดีกว่านะคะว่าบทบาทของจีนนะคะท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโลกในตอนนี้นะคะแล้วก็การที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ พยุงภาวะเศรษฐกิจต่างๆของโลกในช่วงที่เหลือของปีจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้คุณอรดาคุณเจี๊ยบได้ไปพูดคุยมานะคะกับคุณกอบชัยขออภัยค่ะคุณกอบสิทธิ์ศิลปชัยนะคะผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทยนะคะไปติดตามเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนะคะตอนนี้เราพักเรื่องยุโรปกับเรื่องของอเมริกาไปก่อนถ้าเกิดเรามาดูจีนจะสามารถเป็นความหวังให้กับเราได้หรือเปล่านะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของคุณกอบสิทธิ์ศิลปชัยผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจตลาดเงินและตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเรามาดูจีนนะคะดูเหมือนว่าจีนเนี่ยจะโดนตั้งความหวังไว้เยอะมากพอสมควรเหมือนกันตัวเลขต่างๆที่ออกมาแล้วก็ บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่ดีนะคะแต่ก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาด้วยเหมือนกันคุณกอบสิทธิ์มองภาพรวมทั้งหมดในตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็คือเขาก็คงต้องดูว่าลูกค้าหลักของเขาเนี่ยเช่นสหรัฐอเมริกากับยุโรปเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ที่บอกว่าสิ่งที่ดีของจีนเนี่ยก็คือว่าเขามีอาวุธ ค่อนข้างจะพร้อมที่จะใช้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้อาวุธแต่ละอย่างแต่ละอย่างเมื่อไหร่นะครับคือเราดูตัวเลขหลายอย่างเช่นเรื่องของภาคการผลิตเนี่ยมันก็อาจจะมีการขัดแย้งกันเล็กน้อยว่าสงสัยผู้ประกอบการของจีนเนี่ยเริ่มจะ เดินเครื่องช้าลงนะฮะเพราะเรื่องของลูกค้าของเขาก็เดินช้าลงเหมือนกันนะครับนั่นคือภาคการผลิตเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการที่ชะลอลงตามที่ตัวเลขส่งออกของเขาสะท้อนเรื่องของภาวะ
ค่ะ
ที่เศรษฐกิจของลูกค้าของเขาเนี่ยชะลอลงตามไปนะครับแต่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าจีนเขามีเรื่องของทรัพยากรเช่นทุนสำรองต่างประเทศขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ใช้ยังไงในการที่ก่อประโยชน์นะครับแต่บทเรียนในปี 2008-2009 เนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเขาใช้การกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยหนักเกินไปเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่เงินเฟ้อแล้วเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะสร้างปัญหาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยผมว่ามันจะเป็นลักษณะค่อนข้างจะแตกต่างกับในปี 2008-2009 คือจะทำค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะครับเพราะสิ่งที่อาจจะกังวลก็คือว่าเงินเฟ้อ ฟองสบู่นะซึ่งฟองสบู่เนี่ยผมว่าเขายังกลัวเรื่องปัญหาเรื่องตรงนี้อยู่มันเป็นการปัญหาเรื่องของการกระจายรายได้ที่ไม่ค่อยทั่วถึงนะครับแล้วก็คงต้องทำค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ให้มีความแน่ใจว่าเรื่องของการ มาตรการที่อัดฉีดเข้ามาในรอบนี้เนี่ยให้มันมีความเสมอภาคมากกว่านะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยคือปัญหาของจีนที่อาจจะเป็นความเสี่ยงตลอดเนี่ยก็คือปัญหาทางด้านสังคม ว่าความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมเนี่ยมันมีมากเกินไป คนกลุ่มหนึ่งก็ได้ผลประโยชน์จากการที่เศรษฐกิจขยายตัวเกิน 8% ขึ้นไป แต่บางคนก็ไม่คือเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับที่มีความรู้สึกว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะคุณกอบสิทธิ์มองว่าในภาวะที่เศรษฐกิจโลกนะคะก็อยู่ในภาวะที่ชะลอตัวลงเนี่ยจีนจะเข้ามามีบทบาทมากน้อยแค่ไหนหรือจริงๆแล้วจีนอาจจะเป็นแค่ผู้ดูอยู่ห่างๆแต่ว่ามุ่งเน้นที่จะทำให้รักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจเขาซะมากกว่า
ครับคือก็ต้องบอกว่าความที่ทุกคนเนี่ยต้องเอาตัวเองรอดเนี่ยก็ต้องมาก่อนนะครับแต่เนื่องจากว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงในเชิงของกระแสโลกาภิวัตน์ที่เราเดินมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ยคือถ้าลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นอะไรไปเขาก็จะกระทบเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ดูเหมือนว่าแผนการ เดินหน้าเศรษฐกิจต่อไปเนี่ยอีก5ปีเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะผลักดันเนี่ยมันก็อาจจะบอกว่า อาการที่เศรษฐกิจจีนเริ่มชะลอลงเนี่ยอาจจะ เข้าล็อกที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับก็คือเน้นเรื่องของคุณภาพมากกว่าปริมาณนะการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่ขยายตัวอย่างยั่งยืนมากกว่าแทนที่จะ ขยายตัวเร็วแล้วก็หมดแรงภายในไม่กี่ไตรมาสนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องของความสมดุลทางด้าน ธรรมชาติมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือเห็นว่าอุตสาหกรรมหลายอย่างที่จีนเขาพยายามจะผลักดันเนี่ยก็ไปทางด้านเรื่องของ Green Energy ซะส่วนใหญ่นะครับแบตเตอรี่อะไรเนี่ยโรงงานแบตเตอรี่ก็จะขึ้นค่อนข้างจะเยอะเพราะเพื่อให้ใช้ เรื่องของอะไรที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ถามว่าอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่บอกว่าเนื่องจากว่าจีนเนี่ยมีรายได้ต่อประชากรใกล้เคียงกับเรามากๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็บอกว่า เขาจะเป็นลูกค้าเราได้หรือเปล่าเนี่ยกำลังซื้อก็ยังไม่ถึงก็ยังไม่ได้มันก็คนละขนาดคือมวยคนละรุ่นเลยเมื่อไปเทียบกับสหรัฐอเมริกากับยุโรปนะครับแต่ความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นลูกค้าของเราเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับเราก็เห็น เรื่องของไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมี ชาวท่องเที่ยวของคนจีนมากขึ้นนะครับนั่นคือก็
ค่ะ
เขาก็มาเที่ยวในบ้านเรานะครับก็เหมือนคล้ายๆ export ที่เราจะได้อานิสงส์จากจีนมากขึ้นนั่นคืออันนี้มันยังเป็นความหวังอย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ว่ารายได้ต่อประชากรไม่เยอะแต่ประเด็นคือเขามีประชากรเยอะ
ค่ะ
นั่นคือถึงแม้ว่าเราอาจจะได้กำไรต่อคนต่อคนเนี่ย
ทีละนิดทีละหน่อยแต่เก็บมา
ทีละหน่อยแต่ว่าเขามีเราสะสมได้นะครับเพราะนี่คือเราอาจจะบอกว่าการรองรับเรื่องของปริมาณประชากรของเขาเนี่ยอาจจะเป็นตัวบวกแต่รายได้ต่อประชากรอาจจะไม่ได้เป็นบวกมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาแต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเรารวม2ปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นความหวังของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเกิดเรามาประเมินนะคะเกี่ยวกับภาพรวมเศรษฐกิจของเราในครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าเราดูแล้วอเมริกายุโรปเองก็ยังต้องรอการเยียวยาอยู่นะคะจีนถ้าเกิดว่าเขาดำเนินนโยบายที่คุณกอบสิทธิ์เรียนให้ทราบเนี่ยไทยเองจริงๆผลกระทบมันก็น่าจะเบาบางลงเหมือนกันนะคะมองเศรษฐกิจไทยจากนี้ต่อไปยังไงบ้างและจีนจะเข้ามาช่วยเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับคือผมว่าสิ่งที่จีนสามารถเข้ามา เหมือนชดเชยอุปสงค์จากต่างประเทศได้เนี่ยเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราดู export กับ import แล้วเนี่ยมันเป็น 130% GDP นะฮะ สิ่งที่จีนอาจจะเป็น คนอาจจะผลักดันก็คือเรื่องของการที่สร้างระบบสาธารณูปโภคนะฮะคือเรื่องของโลจิสติกก็ดีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เขาจะเป็นคนที่ผลักดันว่าช่วยวางแผน
ค่ะ
นะว่าเอ๊ะเราจะทำมาค้าขายระหว่างในทวีปภูมิภาคเนี่ยนะครับ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเหมือนคล้ายๆสถาปนิกนะแล้วก็อาจจะนอกเหนือจะเป็นสถาปนิกแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เป็นนายธนาคารถ้าสมมติว่าคุณขัดสนนะครับเราก็มีทรัพยากรพร้อมเพียงแต่สิ่งที่เราคงต้องดูเนี่ยก็คือว่า สิ่งที่จีนต้องการเนี่ยมันเราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับคือบางครั้งเราอาจจะบอกว่าจีนพยายามจะเคยเจรจากับลาวเนี่ยนะครับที่จะสร้าง รางรถไฟเนี่ยบอกว่าตอนทำสัมปทานรางรถไฟตรงนี้แล้วเนี่ยคือทรัพยากรทั้งซ้ายทั้งขวาของรางรถไฟเนี่ยเป็นของจีนเนี่ยคนลาวก็บอกว่าสงสัยเราอาจจะไม่ได้อะไรเราอาจจะได้รางรถไฟแต่เขายึดประเทศเราไปเลยอะไรทำนองนี้นะฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาเหมือนกันว่าคือทุกคนต้องทำประโยชน์เพื่อส่วนตัวนะเป็นหลัก
ค่ะ
แต่จะทำไม่ได้ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่เห็นว่าเขามีผลประโยชน์ส่วนร่วมด้วยนะครับเพราะนั่นคือเราต้องมีการเจรจาว่า เรื่องของโลจิสติกอะไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาโยนแผนมาให้แล้วเราก็น้อมรับไปเลยเนี่ยก็คงจะพิจารณาเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างนะครับมันก็เป็นเหมือนการเจรจาเชิงการค้านะครับแต่สิ่งที่ผมว่าจีนเนี่ยจะทำได้ก็คือว่าเขามีทรัพยากร แล้วก็ในการที่จะสร้างตลาดในภูมิภาคมากขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะสามารถเป็นหัวจักรได้นะครับ อาจจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราอาจจะมีข้อพิพาทระหว่างเพื่อนบ้านของเราเนี่ยจีนอาจจะเป็นกรรมการได้เพราะว่าเขาสามารถบังคับ
ค่ะ อืม
โดยใช้กระเป๋าเขา
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำตามนี้เราอาจจะไม่นำเข้าสินค้าจากเมืองไทยหรือว่า
อืม
สินค้าจากประเทศที่เราอาจจะมี ข้อถกเถียงกันอยู่นะครับ
มีอำนาจต่อรองมากกว่าเราใช่ไหมคะ
มีอำนาจต่อรองโดยผ่านกระเป๋านั่นเองครับ
<laughs> ค่ะทีนี้ถ้าเรามาดูภาพรวมทิศทางนะคะทั้งอัตราแลกเปลี่ยนทิศทางดอกเบี้ยแล้วก็เศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังทางธนาคารกสิกรไทยมีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับก็คิดว่าตอนนี้เรา ครึ่งแรกเนี่ยเราอาจจะได้อานิสงส์จากการกิจกรรมที่ไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ทั้งปีเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็ชดเชยไตรมาส
ค่ะ
1กับไตรมาส 2เราชดเชยสิ่งที่เราไม่ได้ทำในครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเครื่องเริ่มเดิน เข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นเนี่ยแต่ประเด็นก็คือว่าตลาดหลักของเราก็ตอนนี้อยู่ในภาวะที่เขาไม่ค่อยดีนะครับนั่นคือเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องของการส่งออกเนี่ยมันจะเริ่มแรงส่งมันจะเริ่มแผ่วไปนะฮะไตรมาส 4เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งในการเปรียบเทียบเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม ค่ะ
นั่นคือผมกลัวว่าการที่เปรียบเทียบปีต่อปีคือไตรมาส 4 ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยมันจะดูดีมาก
ค่ะ
แล้วถามว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ยอดสะสมเนี่ยมันดีจริงๆหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะดีขึ้นนะฮะแต่อันนี้มันเป็นอยู่ใน ที่เรียนไปว่าเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอลงนะฮะคือยังไม่ได้เชิงว่าถดถอย แต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเราต้องเตรียมรับมือว่าเอ๊ะเราจะเริ่มกระจายสินค้า เราอยากจะให้โรงงานเนี่ยผลิตเดินเครื่องเต็มที่ไม่ใช่ปิดปิดเปิดเปิดนะแต่ว่าเราต้องหาที่ระบายของสินค้าของเราก็ต้องหาตลาดใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเราอาจจะต้อง ยังไงเหมือนเข้าเกียร์ถอยหลังกระแสของโลกาภิวัตน์เล็กน้อยอาจจะมี ตลาดภายในภูมิภาคมากขึ้นอาจจะต้องใช้กลยุทธ์ในเชิงของการตลาดนะฮะสร้างยี่ห้อมากขึ้น
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นคือเราจะเป็นคนที่ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเดียวแล้วเราอาจจะไม่ได้พรีเมียมของตรงนี้ครับ
ค่ะมองว่าเศรษฐกิจไทยโตกี่เปอร์เซ็นต์คะในปีนี้
ปีนี้คิดว่าเรายังมองว่าปีนี้น่าจะขยายตัวประมาณสัก 5%
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคือเรื่องของ อันนี้ก็น่าจะเป็นกึ่งๆถ้าฟังดู 5% ก็บอกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นเศรษฐกิจดีแต่ประเด็นคือมันเป็นน่าจะเป็นผลงานของ2ปีก็คือปี 2011 กับ 2012 นะเพราะฉะนั้นคืออาจจะบอกว่าขยายตัวตลาดขยายตัวเนี่ยไม่ได้สูงกว่าเกณฑ์แล้วก็ไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์มากจนเกินไป
ค่ะแต่ก็ยังบวกอยู่ได้
ยังบวกอยู่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นภาวะถดถอยครับ
ค่ะได้ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะสำหรับจีนเองซึ่งก็เป็นความหวังของทั้งโลกก็ว่าได้นะคะว่าจะมีบทบาทอย่างไรรวมถึงครึ่งปีหลังจากนี้ต่อไปไทยนะคะจะสามารถที่จะเติบโตได้อย่างไรภายใต้กระแสของวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะคะคุณกอบสิทธิ์ก็มองแล้วว่าทางธนาคารกสิกรไทยมองว่าเศรษฐกิจไทย GDP ปีนี้น่าจะโตได้ 5% นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกนะคะที่มาจากปัญหายุโรปแล้วก็อเมริกานั้นก็กระทบไปทำให้ทั่วโลกเนี่ยภาพรวมอาจจะชะลอตัวลงจีนยักษ์ใหญ่เองเขาก็ต้องมาดูแลตัวเขาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นจะมาตั้งความหวังว่าจีนเนี่ยอาจจะเป็นที่พึ่งเป็นพญามังกรแล้วก็มาคอยดูแลน้องๆในกลุ่มเอเชียนี่อาจจะต้องร้องเพลงรอไปก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะตอนนี้ทุกคนก็ต้องกลับมานะคะดูความสามารถของตัวเองนะคะกันให้มากยิ่งขึ้นแล้วด้วยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตรวจสอบกันนะคะว่าในบ้านเรานะคะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะรวมถึงทางฝากฝั่งของต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ